มีหลายๆคนนะครับยังเข้าใจผิด เกี่ยวกับการไปสร้างปฏิสัมพันธ์ คือ ไปดูคลิปเพื่อนให้จบ แล้วไปกดไลค์ไปคอมเมนต์แชร์คลิปของเพื่อน Ai จะเปิดค่าการมองเห็นให้เรา และยอดวิวของเราก็จะเพิ่มมากขึ้น ก็ถูกแบบหนึ่งแต่ก็เข้าใจผิดอีกแบบหนึ่งนะครับ วิธีการที่ถูกต้องผมจะพาไปทำครับวันนี้ ก็คือ ถ้าคุณอยากให้เปิดค่าการมองเห็นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย และยอดวิวของคุณเพิ่มมากขึ้น เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ก็คือ คุณไปสร้างปฏิสัมพันธ์ ในคลิปของตัวเองครับ เพราะ Ai ก็จะนำส่งว่าคลิปของคุณมีการตอบโต้หรือปฏิสัมพันธ์ยอดวิวเพิ่มมากขึ้นเนี่ย ก็คือ คนที่ทำคลิปให้คุณดูนะครับได้ยอดวิวเพิ่มมากขึ้น นั่นเอง แต่คุณต้องไปโฟกัสตรงนี้ครับต้องไปโฟกัสกับคลิปตัวเองการทำคอนเทนต์เนื้อหาต่างๆแล้วก็มันไปตอบโต้มีปฏิสัมพันธ์ในคลิปของตัวเองนะครับ อย่าไปเข้าใจผิดมากครับ เป็นการเปิดค่าการมองเห็นการไปดูคลิปของคนอื่นเนี่ย ก็เป็นแบบส่วนหนึ่งครับแต่ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ Ai จะนำส่งก็อยู่ที่คลิปของเรานี่ครับทำให้ยอดวิวเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าคุณมีปฏิสัมพันธ์แล้วก็ตอบโต้ไป วันนี้ผมจะพาไปดูศูนย์รวม คอมเมนต์ในโพสต์ของคุณในคลิปของคุณ และการไปทำวิธีปฏิสัมพันธ์ ให้ไปต่อยอดได้เพิ่มมากขึ้นทำยังไงไปทำกันเลยครับ อันดับแรกเราเข้ามาที่หน้า Facebook ของเรานะครับ กดไปที่ตรงดูแดชบอร์ดมืออาชีพนะครับ แล้วก็เราเลื่อนเข้าไปดูครับ เลื่อนลงไปเรื่อยๆครับ ตรงรูปดาวสีแดงนี่นะครับ ตัวจัดการความคิดเห็นนะครับ ดูและตอบกลับความคิดเห็นอย่างรวดเร็วเนี่ย เรากดเข้าไปนะครับ ความคิดเห็นทั้งหมด ที่เราตอบแล้วหรือยังไม่ตอบนะครับจะอยู่ตรงนี้หมดครับ อันไหนที่คุณยังไม่ตอบให้ไปตอบเลยนะครับ แล้ววิธีการตอบคอมเมนต์ เพื่อต่อยอดบทสนทนา ก็คือ ตอบให้มีคำถาม ที่คนอื่นจะสามารถตอบกลับมาได้นะครับ มันจะช่วยให้การต่อยอดสนทนาเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ทำให้เรามีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับ คนที่จะเข้ามาร่วมดูคลิปของเรานะครับ นี่นะครับผมก็จะตอบนะครับอันไหนที่ผมยังไม่ตอบ กดถูกใจแล้วก็เขียนตอบ ให้มีเชิงถามเข้าไปอีกนะครับ ถามเข้าไปอีกครับ นี่ครับมีคนบอกว่ากินกับไผ่อันนี้ เอฟ ซี หน้าใหม่นะครับมาถามผมก็จะทำงานอยู่เกาหลีด้วยกันนี่แหละครับคิดว่า เราก็จะได้ถามกลับไปอีกนะครับว่า ท่านพักอยู่ตรงไหนก็ว่าไปสบายดีไหมก็ในเชิงแบบนี้นะครับในการตอบคอมเมนต์ นี่ครับมันจะช่วยต่อยอดบทสนทนาในคลิปของเรา เมื่อ Ai เห็นว่าเรามีการตอบโต้อยู่บ่อยๆ คลิปนั้นเขาก็จะดันให้คนอื่นเห็นอีกนะครับ วิธีการตอบโต้บทสนทนาก็คือ ตอบแล้วก็เชิงถามกลับไปด้วยนะครับ สมาชิกแฟนตัวยง ครีเอเตอร์ด้วยกันนี่ครับ คนที่เป็นครีเอเตอร์ด้วยกัน ก็จะมาอยู่ตรงเลื่อนมาก็จะมีอยู่นะครับ นี่ครับอย่างคนที่มาถูกใจนะครับกดถูกใจแบบนี้ เราก็ตอบกลับไปเลยนะครับ จะขอบคุณครับ ก็ว่าไปวันนี้ลงคลิปหรือยังครับประมาณนี้ตอบกลับหรือเราก็ถามต่อไปอีกนะครับอันไหนที่เรายังไม่ตอบก็ต้องไปไล่ตอบให้หมดนะครับเมื่อมีการโต้ตอบกลับไปกลับมาแบบนี้นะครับ Ai ก็จะนำส่งคลิปของเราได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับเนี่ยสวัสดีค่ะอากาศหนาวดูแลสุขภาพด้วยนะคะก็ตอบขอบคุณเขาไปขอบคุณครับผมประมาณนี้ครับที่นู่นอากาศเป็นไงบ้างครับนี่ ตอบกลับไปได้อีกนะครับ วิธีการตอบกลับ ไปทดลองทำกันดูนะครับ สร้างปฏิสัมพันธ์กับช่องของคนอื่นแล้ว ก็อย่าลืมสร้างปฏิสัมพันธ์กับช่องของตัวเองด้วยนะครับ Ai จะได้เปิดค่าการมองเห็นให้คุณได้ร้อยเกินร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลยนะครับ แล้วยอดวิวและผู้ติดตามก็จะเพิ่มมากขึ้น ไม่ต้องไปไล่ล่าหาผู้ติดตามนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมแชร์แบ่งปันให้เพื่อนๆกันด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ